เรามาดูการปลด Gmail ของมือถือ Samsung ล่าสุดปี 2024 กัน ตัวนี้เป็น Samsung A31 นะครับ อัปเดตมาล่าสุดเลย ไม่สามารถใช้โหมดดอกจันสี่เหลี่ยม0ดอกจันสี่เหลี่ยม แล้วสั่งปลดผ่านโปรแกรมที่ใช้ ADB ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ต้องใช้โปรแกรมที่ปลดผ่านโหมดดาวน์โหลดโหมด ก็คือต้องใช้ Unlock Tool นั่นเองมาดูกันนะครับ ขั้นแรกก่อนอื่นนะครับนำมือถือเสียบกับคอมนะ ตัวคอมจะต้องเจอมือถือนะครับ แล้วก็ driver ต้องสมบูรณ์นะครับ วิธีเช็คยังไงดูตัวนี้นะครับเนี่ย driver จะต้องขึ้น Samsung Modem แล้วก็ตัว MTP จะต้องขึ้นรุ่นของมือถือนะครับ ถ้าไม่ขึ้นเราก็กดอัปเดตมัน โอเค สักครู่นะครับ หลังจากเราเช็คว่าตอนนี้คอมเจอ driver ทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ พอร์ตก็จะขึ้นที่โปรแกรมทีนี้ เราก็ทำการเข้าโปรแกรมเลยครับทีนี้ โอเค ท่านที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ความรู้ดีๆมาเรื่อยๆในช่องสอนออนไลน์ เครื่องนี้ปลดออนไลน์ให้จะคิดราคาช่างอยู่ที่ 400 นะ ถ้าท่านมีคอมก็ทักเฟซมาสอบถามได้ครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเรือธงจำเป็นต้องเข้าโหมด 9008 ด้วยสาย ETL ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับหรือท่านไหนมีเครื่องไหนก็ทักสอบถามได้ โอเค พอเข้ามาได้นะครับโปรแกรมของเรานะครับ ก็ไปที่โหมดของ Samsung เลยนะครับ ตอนนี้ Samsung เขาจะมีรุ่นของมือถือเรียงให้เราเลือกใช้งานนะ แต่ว่าการสั่งเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับประเภทของ CPU นะครับ ตัวนี้มันเป็น CPU MediaTek นะครับ เราก็ทำการเลือก A31 ลงไป แล้วเลือกฟังก์ชันครับ สั่งให้มือถือเราเข้าโหมดดาวน์โหลดโหมดก่อน ตอนนี้มือถือจะรีสตาร์ทเข้าโหมดดาวน์โหลดโหมด โอเค รอสักครู่นะครับ รอมือถือบูตเข้าโหมดดาวน์โหลดโหมด ปกติโหมดดาวน์โหลดโหมดเนี่ยจะเป็นโหมดที่เราใช้แฟลชเฟิร์มแวร์นะครับ ตอนนี้เราสามารถสั่งปลดผ่านโหมดนี้ได้นะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวโหมดดาวน์โหลดโหมดก็จะมีโมเด็มเหมือนกันนะครับ มี driver โมเด็ม จากนั้นนะครับ ให้เราเลือกคำว่า Odin Mode นะ แล้วก็เลือก Erase FRP 2023 นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดตอนนี้ นี่ครับ หลักการของโปรแกรมจะทำการเขียนไฟล์แก้ลงไปทับตัวเดิมนะครับ ก็คือไปลบเมลกับรหัสเก่าทิ้งนั่นเองนะครับ หลังจากสั่งเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวมือถือก็จะทำการบูตขึ้นมานะ ตัวโปรแกรมก็จะขึ้นว่า Erase FRP โอเค โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็รอมือถือขึ้นมาทีนี้ ตัวนี้ถ้ามีโลโก้ LG U บวกแบบนี้สังเกตได้ง่ายๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องต่างประเทศนะครับ เพราะว่าเครื่องต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีโลโก้พวกนี้โชว์ แต่ถ้าเครื่องของไทยเนี่ยมันจะขึ้น Samsung ธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยเป็นรหัสของต่างประเทศนะ ที่ผมดูจะเป็น A315N นะ ตัวนี้ เราต้องเอาหมายเลข serial ตัวเนี้ยไปค้นดูว่ามันเป็นของประเทศอะไร โอเค พอขึ้นมาเรียบร้อยแล้วก็กดเริ่ม start เลยครับทีนี้เนี่ยกดถัดไปเรื่อยๆ ตัวนี้กดข้ามได้ข้ามไปเลยครับทีนี้ไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi ละ เพราะว่าโปรแกรมลบเมลเก่าไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่คัดลอกข้อมูลข้ามไป โอเค อันนี้ก็ถัดไปอีกครับ ตัวนี้มันบูตนานหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง ได้ละ โอเค อันนี้กดข้าม ในการปลดก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ เพราะว่าถ้าโปรแกรมมันรองรับแล้วก็ใช้เวลาไม่นาน โอเค กดข้ามได้เลย ตอนนี้ที่ผมดูของมือถือเนี่ย Samsung นะครับ ที่โปรแกรมไม่รองรับเลยจะเป็นพวก CPU Exynos นะครับ เช่นตอนนี้ A53 5G อย่างเงี้ยนะครับ พวกนี้ถ้าอัปเดตมาล่าสุดจะยากเลยครับ ต้องไปที่ศูนย์เลย โปรแกรมไม่รองรับด้วยนะครับ โอเค รอโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยตอนนี้มือถือขึ้นมาก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวตอนนี้รอให้มันบูตขึ้นมานะครับ ก็เข้าใช้งานได้ละ เดี๋ยวขอปรับแสงหน่อย เครื่องนี้น่าจะเปลี่ยนจอมานะ จอเลื่อนยากด้วยนะครับ โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับการปลด Gmail ของมือถือ Samsung รุ่นใหม่ตอนนี้นะครับ ที่อัปเดตมาล่าสุดเลย นะครับ ตอนนี้เป็น A31 นะ ที่สาธิตให้ดูนะครับ A31 โอเคครับ ขอบคุณครับ